จักสิผิดกันเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อยบ่ <laughs> บ่เมื่อยบ่ว่าซั่น คุณวินัย ตอนเที่ยงยัง 1 มาแรง ทำไมตอนนี้ 4 มาแรง เขานับยังไงครับ ว่าซั่น ก็ตามยอดคนเบิ่งล่ะค่ะ ตามยอดคนเบิ่ง ตามที่ ถ้าเกิดมีคลิปใด มีอิหยังที่เขาเบิ่งหลายกว่า มันก็ต้องมีคลิปอื่นพุ่งขึ้นไปแทน ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ พี่น้อง เป็นธรรมดานะคะ แค่นี้เราก็สุดยอดแล้ว แค่นี้นางฟ้าหน้าฮ้าน อุ๋งอิ๋งสุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องแบบภูมิใจกับอีหล่าเถาะค่ะพี่น้อง ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับลูกสาวเถาะค่ะ ว่าแค่นี้อีหล่าก็สุดยอดแล้วนะคะพี่น้อง นี่คือแบบบ่มีอีกแล้วพี่น้อง ตอน ณ ชั่วโมงนี้เนี่ย ผู้ใดเฮ็ดเพลงออกมาจะได้ 1 วัน 1 ล้านกว่าวิวแบบนี้เนี่ย บ่มีแล้วพี่น้อง แล้วติด 1 มาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมงน่ะ คือสุดยอดแล้วนะคะ แค่นี้ก็ดีใจนำแล้วพี่น้อง สุดยอดแล้ว ทำไมดันเพลงน้องไม่ขึ้น เพิ่นว่าตามที่สาวน้ำยืนเว้าไปเด้อค่ะเด้อ คุณปรเมศค่ะ ข่าวการเมืองค่อนข้างฮ้อนแฮง มันกะแข่งกันอยู่คือว่าเนาะ กะบ่เป็นหยังค่ะ แค่นี้เฮาก็ฮู้แล้วว่าอีหล่าเฮาเก่งส่ำใดพี่น้อง สุดยอดส่ำใด แค่นี้เฮาก็ฮู้แล้วว่าพี่น้องเฮาฮักอีหล่าส่ำใด ล้านกว่าวิวนี่บ่ธรรมดาเด้ 1,300,000 วิวนี่ค่ะ มันสุดยอดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเล็กอุบล มาม่า อิหยังก่อคะ มาม่าลงเหล้าจ้ะ เดี๋ยวนะ อยู่ไสคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณสรานุชิต วันนี้เขาติดตามการเมืองอยู่จ้า เพิ่นว่ากำลังเข้มข้นจ้า แม่นค่ะ นี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง นี่ก็สุดยอดแล้ว บ่ต้องพะวงหยังแล้วค่ะ ก็ถือว่าเพลงนี้เป็นที่ฮู้จัก อย่างน้อยๆ ก็ 1,300,000 กว่าการชมเนี่ยพี่น้องคะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้เคลื่อนไปตามระบบธรรมชาติ เหมือนเพลงทุกเพลงนะคะ เหมือนหอบฝันมาหลังฮ้าน ตอนนี้ไปแตะที่ 19 ล้านวิวแล้วแม่นบ่คะ เห็นบ่เขาเคลื่อนไปเรื่อยๆ นะพี่น้องคะ คือระบบธรรมชาติจะพาเขาไปเองบัดตานี้นะคะ คนก็จะเบิ่งค้นหาโดยปริยายไปแล้วนะคะ คุณสมชาติ ชลบุรีชัดดีเด้อ เพิ่นว่า ขอบคุณค่ะ ฝนตกเฮาก็เซาเด้พี่น้องทางอุบล ฝนตกมาเบิ่งหั้นนี่ เพิ่งเอื้อนหายไปนะคะ ทางอื่นทางไกลตกบ่คะตอนนี้ เลิกการเลิกงานแล้วหรือยัง กำลังเฮ็ดหยังอยู่ เดินทางใช้รถใช้ถนนแม่นบ่ ค่อยไปค่อยมาค่ะ ปลอดภัยทุกเส้นทาง เคียงข้างเป็นกำลังใจ ผ่านเฟซบุ๊ก ผ่านทางเพจ ผ่านทางช่องยูทูบหม่องนี้นะคะ ใครไม่ได้ยินชัด ให้เปิดเสียงโทรศัพท์ตัวเองเด้อ <laughs> สาวน้ำยืนก็เปิดเสียงโทรศัพท์ขึ้น สาวน้ำยืนก็ได้ยินเสียงอยู่พี่น้อง จักสิให้สาวน้ำยืนเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
ใครไม่ได้ยินชัด ให้เปิดเสียงโทรศัพท์ตัวเองเด้อ
น่ะ เห็นว่ามันจะรีเลย์อยู่นิดนึงพี่น้อง
สาวน้ำยืนก็เปิดเสียงโทรศัพท์
เนี่ย ตอนนี้ก็ปิดไว้นะคะ เปิดเบาๆ นะคะ มื้อนี้อีหล่าเล่นอยู่แสงจันทร์สุวรรณภูมิครับ เพิ่นว่าค่ะ อยู่ทางนั้นบ่ ผู้ใดอยู่ทางนั้น บ่าววุฒิ ค้นหาไม่ขึ้นเลยครับ เจอแต่ทีเซอร์ ก็ต้องพิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่ออีหล่านำนะคะ พิมพ์ชื่ออีหล่านำนะคะ ผู้ใดน้อโทรมา สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อ บ่แม่นค่ะ บ่แม่นเด้อ จ้า ของสาวน้ำยืน สวนพ่อเป็งนั่นอยู่ เบอร์โทรอยู่ในโตคลิปเลยนะคะ อยู่ต้นๆ คลิป จ้า จ้า สวัสดีค่ะ ถามสวนพ่อเป็ง สวนพุทรา เมืองอุบล พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ คลิปยังทำงานอยู่ ก็เหมือนกับบทเพลงที่อยู่ในยูทูบนะคะ ตราบใดที่เขายังอยู่ในยูทูบ ก็ยังมีคนดู ก็ยังมีคนค้นหา สาวน้ำยืนบ่ได้ถ่ายคลิปเกษตรมานี่ตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 แต่สวนพุทราพ่อเป็งนี่ค่ะ สาวน้ำยืนไปถ่ายมานี่เกือบ 2 ปีแล้ว ก็ยังมีคนโทรมาถาม สวนพ่อเป็งอยู่บ่คะ <laughs> ก็คือมันก็จะเป็นระบบธรรมชาติล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าตอนนี้มีการค้นหาโดยธรรมชาติ บทเพลงก็คือกันค่ะ นะคะ <laughs> ไม่เชื่อก็ลองดู เพิ่นว่าพิมพ์ชื่อนำค่ะพี่น้อง นางฟ้าหน้าฮ้าน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขึ้นแน่นอนนะคะ ใส่เบิ่ง ไม่เชื่อก็ลองดู เพิ่นว่า เนี่ย สาวน้ำยืนพิมพ์แค่นางฟ้าหน้าฮ้าน อุ๋งอิ๋งขึ้นอยู่ค่ะ เนี่ย โชว์มา โชว์มาเป็นเพลงแรกเลยค่ะ เนี่ย นะคะ เห็นบ่ ก็ขึ้นอยู่เด้ล่ะพี่น้องคะ สาวน้ำยืนก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ แต่ว่าสาวน้ำยืนค้นยามใดก็เห็นอยู่ค่ะ หายากตรงไหน ก็ไปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เจอเองนั่นแหละครับ ว่าซั่น ถูกต้องค่ะ ถ้าว่าซั่นพี่น้องก็พิมพ์ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นก็แชร์มาแม่นบ่ มาช่องสาวน้ำยืนก็ได้ เลื่อนลงไปจักนิดนึง สาวน้ำยืนก็แชร์มา อยู่ตรงชุมชนก็มี ชุมชนน่ะค้างอยู่หั่นเลยพี่น้อง ไปที่ช่อง บ่ยากพี่น้อง บ่ยาก บ่แม่นดอก เฮาอาจจะรู้สึกไปเอง เพราะว่าเฮาเห็นยอดวิวบ่ขยับ ยูทูบอาจจะประมวลออกมาทีหลังนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่คาบเส้นเป็น 1 วันเข้าสู่วันที่ 2 นะคะ ยอดมันก็เลยไปอยู่ที่ 1,300,000 วิวนะคะ หรือว่าการเมืองดังแบบแฮงกว่า ยอดวิวเฮาอยู่ที่หม่องนี้อีหลี ก็ต้องยอมรับแบบนั้นนะคะพี่น้อง ก็คือต่อไปก็ให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่าตอนนี้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อเพลง แล้วตามด้วยเลข 1 เช่น นางฟ้าหน้าฮ้าน 1 หมายความว่าจั่งใดคะ บ่ต้องล่ะค่ะพี่น้อง เข้าไปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าสาวน้ำยืนพิมพ์ชื่อนางฟ้าหน้าฮ้าน แล้วก็พิมพ์อุ๋งอิ๋งพี่น้อง นางฟ้าหน้าฮ้าน แล้วก็พิมพ์อุ๋งอิ๋งนะคะ ก็เห็นอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะ พิมพ์นางฟ้าหน้าฮ้าน แล้วก็อุ๋งอิ๋ง เนี่ย ก็เห็นอยู่เด้ล่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้ ก็นี่เด้นะคะ ก็เห็นอยู่ตลอดพี่น้อง อ่ะ บ่เข้าใจเนาะ ประเด็นนี้ก็ลองเบิ่ง แล้วก็ขวมไปซะพี่น้องค่ะ บ่น่าจะมีปัญหาหยัง แล้วผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าให้พิมพ์นางฟ้าหน้าฮ้าน แล้วก็พิมพ์หมายเลข 1 เนี่ย ก็ขึ้นมาเป็นตัวแรกเลยนะคะ ขึ้นมาเป็นตัวแรกเลยคือกันนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วเบิ่งหั้นนี่ โอเคเนาะ จ้ะ
การ์นิเย่ไมเซลล่า
เดี๋ยวนะ ตอนนี้อยู่ใน 4 ในมาแรงค่ะพี่น้อง 4 ในมาแรงนะคะ ทาง YouTube ค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว พี่เสกพิมพ์ไปใน Google นะ ว่าข้อห้าม 27 ข้อของแรงงานต่างด้าวน่ะ แล้วอ่านนะ เพิ่นว่า หมายความว่าหยังคะ เปิดจนสุดแล้ว มันไกลเกินไป หมายถึงเสียงสาวน้ำยืนบ่คะ ระยะเก่าอยู่เด้ค่ะ สาวน้ำยืนได้ยินเสียงเจ้าของอยู่ ขออนุญาตคิดว่าพี่น้อง <laughs> น่าจะลืมเอาเสียงโทรศัพท์พี่น้องขึ้นหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่าเนี่ย ถ้าสาวน้ำยืนเปิดเสียงโทรศัพท์ยามใดก็ได้ยินอยู่นะคะพี่น้อง
ได้ยินเสียงเจ้าของอยู่ ขออนุญาตคิดว่า
ถ้าแม่นเว้าใกล้กว่านี้ หรือตะเบงเสียงกว่านี้ ก็แสดงว่ามันจะแตกนะคะ ชัดเจนครับ คุณอาจารย์ชัดครับ
โทรศัพท์ยามใดก็ได้ยินอยู่นะคะ
แม่นบ่คะ โอเคนะคะ นี่ปิดเสียงไว้มันก็บ่ได้ยินพี่น้อง ถ้าเปิดเสียงขึ้นมันก็ได้ยิน พี่น้องเปิดเสียงขึ้นเด้อค่ะเด้อ จ้ะ คุณโซดา ปั่นทั้งวันแต่ยอดวิวไม่ขึ้นเลยครับ เขาน่าจะประมวลออกมาทีหลังค่ะ ค่ะ เพราะว่าข้ามวันเข้าสู่วันที่ 2 ค่ะ ตามนั้นเนาะ จ้ะ ชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนครับ เพิ่นว่าขอบคุณค่ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ น้องอุ๋งอิ๋งถึงหน้างานแล้วครับ เพิ่นว่า อ๋อ บ่คะ มีผู้ใดไลฟ์สดอีหล่าบ่คะตอนนี้ ถ้ามีผู้ใดไลฟ์สดอีหล่า สาวน้ำยืนก็จะได้ลงไลฟ์ให้พี่น้องไปติดตามทางอีหล่านะคะ มื้อนี้ก็น่าจะม่วนซื่นกันเนาะทางนั้น แสงจันทร์สุวรรณภูมิ เดี๋ยวนะคะ เขื่อนป่าสักแดดจ้าเลยค่ะ เพิ่นว่า คุณกฤษณา โอ้ แม่นบ่คะ ทางนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกฮอกก็เซาไปเบิ่งหั้น เพิ่นยังเถียงกันเรื่องอันแรงงานต่างประเทศ หมายความว่าบ่แม่นว่ารับบ่ได้ พี่น้องรับได้อยู่ แต่ว่าบอสโจนะคะ เพิ่นยังบ่ทันมีนโยบายเพิ่นที่จะรับต่างประเทศแค่นั้นเอง ถามว่ารับได้ไหม รับได้นะคะ ไปทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เขาก็สามารถเป็นมาอยู่วงได้ เพียงแต่ว่าเพิ่นยังบ่พร้อมในการที่จะรับน่ะนะคะ คือมันขึ้นอยู่กับวงเพิ่น เหมือนสาวน้ำยืนจั่งซี้ เอ้า ถ้าแม่น เอาสาวน้ำยืนมีลูกสองคนจั่งซี้ สาวน้ำยืนก็อยากหาพี่หาน้องแถวบ้านสาวน้ำยืน ไว้ใจได้เป็นคนไทยนำกัน มาเลี้ยงลูกให้จั่งซี้ บ่แม่นว่าผู้ต่างประเทศมาบ่ได้ มาได้คือกัน แต่สาวน้ำยืนขี้คร้านยุ่งยาก ต้องไปเดินเอกสาร ต้องไปเฮ็ดโน่นนั่นนี่ ขึ้นทะเบียนให้เขามาอยู่นำเฮา แล้วก็ความรับผิดชอบที่เฮาต้องมีต่อเขา มันหลายอย่างพี่น้อง บ่แม่นรับบ่ได้เด้ค่ะ รับได้อยู่ แต่เพิ่นบ่ทันมีนโยบายที่จะรับ ตีความหมายให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ก็คือถ้าเป็นสาวน้ำยืนจั่งซี้ อ้าว ก็บ่ทันมีนโยบายว่าจะรับพี่เลี้ยงลูกเป็นคนต่างประเทศจั่งซี้ สาวน้ำยืนอยากเอาพี่เอาน้อง เอาคนแถวหมู่บ้านเฮาจั่งซี้น่ะนะ พี่น้องเข้าใจความหมายนี่บ่ บอสโจก็คือกัน บ่แม่นว่ารับบ่ได้ ต่างประเทศจะมาอยู่วงเพิ่นก็ได้อยู่ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ทันพร้อมที่จะรับเอาคนต่างประเทศมาทำงานนำแค่นั้น แค่นั้นเองนะคะ บ่เกี่ยวกับกฎหมายกฎหยังที่ว่าอันนั้นคือมันก็ต้องเฮ็ดตาม ถ้ารับได้ก็ต้องรับน่ะนะ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีนโยบายจะรับนะคะพี่น้อง สำคัญคือตัวเพิ่น คือตัวสาวน้ำยืนอธิบายว่าหั่นเนาะ เข้าใจบ่ คือสาวน้ำยืนก็บ่พร้อมที่จะเอาคนต่างประเทศมาเลี้ยงลูกให้จั่งซี้นะ ก็อยากให้ลูก ให้คนไทยเฮาเลี้ยงจั่งซี้ ให้คนบ้านเฮาเลี้ยงจั่งซี้ เข้าใจบ่คะ โอเคนะคะ โอ้ยเนาะ จบเถาะพี่น้องเอ้ย <laughs> จบเถาะว่าซั่น อย่าไปยากนำเพิ่นหลาย <laughs> ให้เพิ่นได้ตัดสินใจเพิ่นแหน่ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่แม่นว่ารับบ่ได้ รับได้ พี่น้องก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เพียงแค่ว่าเพิ่นบ่พร้อมที่จะรับน่ะนะคะ เพิ่นบ่ทันมีนโยบาย คำว่ายังไม่มีนโยบาย ไม่ใช่รับไม่ได้นะคะ รับได้อยู่ แต่ยังไม่มีนโยบายที่จะรับ เหมือนบริษัทบางบริษัทจั่งซี้ ยังไม่มีนโยบายที่จะรับช่างไฟฟ้าตอนนี้จั่งซี้ เจ้าก็สิคะยั้นคะยอให้เพิ่นรับช่างไฟฟ้าเข้าไปซั้นบ่ ก็ยังว่าเขาบ่ทันมีความต้องการรับช่างไฟฟ้าจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> เข้าใจบ่คะ เอาผ่าน ผ่าน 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 พี่น้อง เอาผ่าน ผ่าน ผ่าน เรื่องนี้ผ่าน <laughs> เว้ามาแล้วก็อยากหัว มาม่วนๆ ดีกว่า <laughs> ถ้ามีกฎหมายห้ามก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ แต่ถ้ากฎหมายไม่ห้ามนี่ สาวน้ำยืนบ่ฮู้เรื่องกฎหมายเด้อ เว้าในฐานะที่คนยังบ่ทันฮู้เรื่องกฎหมายว่าห้ามหรือบ่ห้าม แต่ตอนนี้เอาประเด็นนี้ก็คือ บอสโจยังไม่มีนโยบายรับ จบบ่คะ ถึงจะห้ามหรือไม่ห้าม แต่ไม่มีนโยบายรับ จบนะคะ แม่นบ่คะ จบคิดที่ตรงนี้เนี่ย จบที่ตรงนี้ แม่นบ่คะ เหมือนสาวน้ำยืนจังซี่ อ้าว ประกาศรับสมัครพนักงาน นักจัดรายการวิทยุ รับตำแหน่งนักจัดรายการเพิ่มสองคน สองตำแหน่ง พนักงานการตลาดสองตำแหน่ง ผู้หนึ่งมาบอกว่า ข้อยอยากเป็นนักร้องสาวน้ำยืน ให้ข้อยสมัครนำแหน่ ยังไม่มีนโยบายรับสมัครนักร้องค่ะ แม่นบ่คะ ต้องการรับสมัครแค่พนักงานนักจัดรายการวิทยุสองตำแหน่ง แล้วก็การตลาดสองตำแหน่ง โอเคบ่คะ จบแม่นบ่ ไม่ใช่ว่ารับนักร้องไม่ได้นะ สาวน้ำยืนจะรับนักร้องก็รับได้ เพียงแต่ว่าสาวน้ำยืนบ่มีนโยบายรับนักร้อง แม่นบ่ ยังบ่มีนโยบายที่จะปั้นนักร้องแบบนี้ คืออธิบายเข้าใจแม่นบ่คะ แบบนี้ชัดเจนเนาะ บ่ต้องไปเว้าว่าเกี่ยวกับกฎหมายกับหยัง คือถึงแม้ว่ากฎหมายให้รับหรืออะไร แต่ยังไม่มีนโยบายที่จะรับ หมายถึงโตเฮาเนี่ย โตเฮาเนี่ยนะคะ จบ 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 นี่คุณวีรพงษ์ว่าแม่นค่ะ กับเพิ่นบ่ทันมีนโยบายสิรับ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาจบ จบ จบ <laughs> อย่ามาสมัครนักร้องกับสาวน้ำยืนเด้อ สาวน้ำยืนบ่ทันมีนโยบายที่จะรับนักร้องนะคะ จบแม่นบ่ ไม่ใช่รับไม่ได้ เกิดมื้อหน้า สาวน้ำยืนอยากปั้นนักร้องจักคน สาวน้ำยืนก็จะมีนโยบายรับสมัครนักร้อง เป็นดีเจที่จะปั้นนักร้อง จั่งซี้แม่นบ่คะ เห็นบ่ มันขึ้นอยู่กับตัวคนรับนี่ค่ะ จบนะคะ <laughs> โอ้ย เรื่องบ่เป็นตาผิดกันก็ผิดกันเนาะ พี่น้องเอ๋ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทักทายกัน ที่เป็น ก็บ่แม่นว่าบ่ให้โอกาสเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ยังไม่มีนโยบายที่จะรับแค่นั้นเอง ก็เพิ่นบ่ทันพร้อมเนาะ ก็เฮาบ่พร้อม คือจั่งสาวน้ำยืนบ่พร้อมที่จะรับนักร้องเข้ามา มันเกี่ยวกับหยังล่ะ โอ้ย บ่มีเงินปั้นเขาเจ้านี่แหล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เป็นหยังเจ้าเป็นนักจัดรายการวิทยุคือบ่ปั้นนักร้องแหน่ เอ้า ก็บ่มีนโยบายที่จะรับ <laughs> มันบ่แม่น มันบ่เกี่ยวกับเรื่องบ่ให้โอกาส บ่อิหยังเลยเด้พี่น้อง มันคนละเรื่องเลย มันคนละเรื่องนะคะ <laughs> เห็นบ่นะ คุณฉลองแล้วว่าอย่าอธิบายนะ อธิบายจั่งใดคนบ่เข้าใจก็คือบ่เข้าใจ แม่นบ่คุณฉลอง <laughs> มันควรจบไปนานแล้ว ตั้งแต่บอสโจลาวโพสต์ก็น่าสิจบแล้วพี่น้อง จบ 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 <laughs> เปิดขึ้นมาก็อยากหัวเด้ <laughs> อย่าอธิบายเถาะ มันยาว จบ จบสั้นๆ แม่นเว้าเรื่องอื่นซะพี่น้อง เว้าเรื่องอื่น เว้าเรื่องหยังดีบัดตานี้ เอ้า รอบวันทันเหตุการณ์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดไปไส ผู้ใดเฮ็ดหยัง มีข่าวอิหยังพิเศษบ่ ขอแสดงความยินดีกับพระเอกต้นวิมลชัยเด้อค่ะ น้องจินนำเนาะ โอ้ย ได้บ้านงามหลายพี่น้อง ได้บ้านงามหลาย นี่ คุยเรื่องดีๆ นี่พี่น้อง แสดงความยินดีนำนี่เนาะ เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ โอ้ย สะออนพี่น้อง งามงามเนาะ บ้านเพิ่นเนาะ งามงาม ดีใจนำเด้อน้องเอ๋ยเนี่ย พระเอกต้นวิมลชัยนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่อัธยาศัยไมตรีดีตลอดนะคะพี่น้อง เห็นสาวน้ำยืนนี่ก็ทักทายนะคะ น้องจินคือกันพี่น้องค่ะ อันลูกชายก็ตาฮักตาฮัก ว่าพระเอกหมอลำมีลูกชายได้อยู่บ่นี่ <laughs> นำโชคก็สุดยอดเลย คิดฮอดเด้นี่ คิดฮอดยามเพิ่นไปโรงเรียนนี่เนาะ บ่ได้เห็น ช่วงหนึ่งน่ะเห็นดูขนาดช่วงปิดเทอมนะ คิดฮอดนะคะ คิดฮอดนำโชคอยู่คือกัน อ้าว ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ คุณสุพรรณ น้องอุ๋งอิ๋ง เหนื่อยกับคนที่อธิบายก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> เศร้าเศร้าเศร้า คุณรอยอ อ่ะ บอสโจเพิ่นเว้าชัดเจนแล้วล่ะ สาวน้ำยืนก็เว้าว่ามันชัดเจนอยู่ พูดเรื่องช่างใหม่น้องอุ๋งอิ๋งดีกว่าสาวน้ำยืน เพิ่นว่าทันได้แต่งหน้าเลยค่ะ ช่างใหม่ที่แม่หน่อยเพิ่นพาไปน่ะเนาะ แม่หน่อยเพิ่นรับเข้ามา คนทางบ้าน คนโพนคอดน่ะเนาะ คุณอะไรนะ คุณ เดี๋ยวนะ จำชื่อเพิ่นบ่ได้อีกแล้ว แองจี้บ่ แม่นบ่ เพิ่นบ่ทันได้แต่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงจะได้แต่งบ่ เดี๋ยวติดตามคลิปกับพ่อเอกนะคะ ติดตามคลิปกับพ่อเอก พี่น้องคะ ถ้าอีหล่าหรือว่าผู้ใดไลฟ์ทางนั้นนั้น พี่น้องบอกสาวน้ำยืนแหน่เด้อ จะได้จบไลฟ์ทางนี้ นายช่างโหน่ง แม่น เพิ่นชื่อว่าคุณแองจี้นะคะ เพิ่นยังบ่ทันได้แต่งหน้าเด้อค่ะเด้อ เท่าที่เห็นนะคะ กะจั่งเบิ่งผลงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จักมื้อใดมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ไปกับแม่หน่อยปานนั้นแล้ว จั่งใดเพิ่นก็จะได้แต่งอยู่หั่นล่ะ สิงามถืกใจเฮาบ่ หรือจั่งใดก็ถ้าเบิ่งผลงานพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงานเพิ่นค่ะ บีบี ตอนนี้อีหล่าป่วนอามอดอยู่ อามอดแล้วว่าซั่น <laughs> อีหล่าป่วนอามอดแล้ว แสดงว่ามีไลฟ์สดแม่นบ่คะ ช่องใหญ่ไลฟ์ เพิ่นว่า อ๋อ จ้า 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 เอา ถ้างั้น สัญญาเป็นโมฆะสมมุติ <laughs> โตนฮ้าน อ๋อ เรื่องโตนฮ้าน เรื่องโตนฮ้าน สัญญาเป็น ไม่เป็นโมฆะนะ ผิดสัญญาสิ ต้องจ่ายเลยนะ ถ้ามีไผโตนฮ้านเนี่ย สัญญาไม่ได้เป็นโมฆะนะ เพราะว่าสัญญาถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น ได้อ่าน ได้เข้าใจ ได้เซ็นรับทราบ ถ้าสัญญายังบ่ทันหมด แล้วโตนฮ้าน ต้นสังกัดเอาผิดกับผู้โตนฮ้านได้เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นจะเอาผิดมากน้อยส่ำใด อะลุ่มอล่วยกันบ่หรือยัง ไปคุยกันเอง ไปเคลียร์กันเองนะคะ ไม่เป็นโมฆะนะคะ อันนี้บ่ได้เรียนกฎหมายเด้ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้จักเพิ่นมาจั่งใดเด้นี่ กระโดดมาเว้าเรื่องสัญญา <laughs> เอา บอสโจบ่ ไลฟ์อยู่พุ้น บอสไลฟ์แล้วพี่น้องคะ ไป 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 ไปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ไปเบิ่งไลฟ์กับบอสโจค่ะ ไปมีหยังก็ไปถามเพิ่นพุ้นไป เพิ่นสิเว้าให้ฟัง แต่ว่าสาวน้ำยืนเข้าใจแล้วเด้ แค่เพิ่นโพสต์นั่นก็เข้าใจแล้ว เพราะว่าเปรียบเทียบง่ายๆ กับเจ้าของนี่ล่ะนะคะ ก็ยังว่ามื้อนี้บ่รับนักฮ้องเนาะ สาวน้ำยืนนี่รับแต่นักจัดรายการวิทยุ ไม่มีนโยบายรับนักร้องเนี่ย สิมาไห้มาฮ้องมานอนอยู่บ้านนี่ อยากเป็นนักฮ้องกับสาวน้ำยืนก็บ่ได้เด้พี่น้อง ไม่มีนโยบายรับนักร้อง เข้าใจบ่คะ <laughs> จบ ว่าซั่น <laughs> จบก็บ่จบจักเทื่อเนาะพี่น้อง เอ้า เรื่องของวงไปถามเจ้าโตเพิ่นเลย ถูกต้องค่ะ แค่โฟน ถูกต้องไป ดังนั้นสาวน้ำยืนจะจบไลฟ์นะคะพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องไปติดตามบอสโจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากฮู้หยัง อยากคุยหยังกับเพิ่น ไปถามเพิ่นด้วยตัวเองเลยพี่น้อง ง่ายที่สุด บ่ต้องไปฝากผู้ใดถาม แต่หลายคนเนี่ย ฝากแน่สาวน้ำยืน อุ้ย ว่าคันแข้วเด้ อยากหยิกจักบาทเด้ เป็นหยังเจ้าคือบ่ถามเพิ่นพุ้นนะ ช่องเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ ไป พี่น้องไปถามเพิ่น <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาทักทาย สาวน้ำยืนก็คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดอีหล่ากับปานนั้น คิดฮอดพี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะคะ ก็ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปเก่าที่สาวน้ำยืนเอาลงเนาะ เบิ่งเป็นแฮงใจ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ได้นะคะ คือกันกับพี่น้องเบิ่ง ฟังเพลงอีหล่านั่นล่ะ ฟังแล้วฟังอีกก็ได้ ฝากแชร์เป็นแฮงใจนำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาทักทายกัน อาจจะบ่ได้อ่านทุกข้อความ อาจจะบ่ได้อ่านในคอมเมนต์ต่างๆ แต่ขอบคุณด้วยหัวใจอีหลีนะคะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแลงแซ่บๆ ค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ